วันนี้ก็จะมาทำเหรียญโปรยทานดอกมะลิให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ตัดความยาวที่หกสิบเซนนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆพับครึ่งนะคะ พับครึ่งแล้วก็รีดไว้ให้เป็นรอยนะ ลืมบอกไปนะจะใช้ทั้งหมดที่สี่เส้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สานฐานสี่เป็นแล้วนะ สานฐานสี่เลย ต่อไปนะคะ จะเริ่มพับเป็นฐานแปดขึ้นแนวทะแยงมุมนะ มันจะอยู่ที่ชนมุมพอดี ระหว่างกลางระหว่างเส้นนะคะ มันจะอยู่ตรงมุมพอดีเป๊ะๆเลย ถ้าเลยไปก็จะไม่สวยนะ ถ้าต่ำไปก็ไม่สวยนะคะ พอวางตามมุมแล้วก็รีด รีดตรงฐานมันนะคะ พับให้เป็นรอยนิดหนึ่ง เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะสอดเส้นที่สี่เนาะ เราจะสอดลอดผ่านเส้น เส้นแรกนะคะ เส้นที่หนึ่งนี่ก็ได้ฐานแปดมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ จะเริ่มสานเป็นทรงกลมนะคะ ถ้าใครมีพื้นฐานที่สานรูปส้มอยู่แล้วนะคะ ให้ทำตามเลย แกจะยกทั้งหมดสี่เส้นนะได้สี่เส้นเรียงกัน เราจะเอาเส้นล่างสุดนะคะ ปล่อยลงระหว่างกลางเนาะ ระหว่างกลางเส้นนี้กับเส้นข้างล่างนะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วหยิบเส้นข้างล่างนะคะ ขึ้นทับบนสุดนะ อ่า แล้วก็เส้นล่างสุดของด้านบนที่เราหยิบไปปล่อยลงมาอีก แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปอีกนะคะ มันจะอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างกลางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะนะคะ จนหมดเส้นที่จะดึงขึ้นนะคะ เราจะวางระหว่างกลางเนาะ อ่า อีกอันนึงนะ เสร็จแล้วไม่มีเส้นดึงขึ้นแล้วใช่ไหม เราจะใช้เส้น เส้นล่างสุดนะคะ ที่หยิบไว้ด้านบนนะ สอดลงรู รูแรกนะคะ อ่า ไปได้แล้วหนึ่ง เหลืออีกสองเส้นใช่ไหม เส้นที่สองนะคะ จะสอดรูเดิมนะ แล้วก็ทะลุผ่านสองเส้นเลยนะคะ มันจะไปอีกออกอีกรูถัดไปนะคะ อ่าได้แบบนี้ล่ะนะคะ เสร็จแล้วก็เหลือเส้นสุดท้ายแล้วนะ สอดรูเดิมเหมือนกัน ไปออกเส้นที่สามนะคะ ช่องที่สาม เออ เสร็จแล้วนะคะ ไก่ก็จะ ภาษาอีสานมันเรียกจ้อมจ้อมนะ จ้อมมันเข้า รวบรวบมันเข้านะคะ แล้วก็ นี่มันจะลงล็อกพอดีเลย เช็คดูนะคะ ช่องละเส้น ช่องละเส้นนี่คือถูกต้องนะ อ่ะจ้อมอีกที รวบอีกทีนะ แล้วก็ดึง ดึงให้มันกระชับ นะคะ อ่ะพลิกกลับ พลิกกลับมาแล้วเนาะ เราจะนับ สามเส้นนะ หยิบมาหนึ่งเส้น แล้วก็ข้ามไปสาม หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็พาดลงด้านหน้าเส้นที่สามนะ ระวังอย่าให้มันเลยไปทับเส้นสี่นะ ถ้าทับเส้นสี่เราจะดูยากหน่อย อ่า นี่ก็ช่องถัดไปเลยนะคะ หยิบเส้นด้านซ้ายนะคะ แล้วก็พาดไป มันจะลงล็อกเส้นถัดไปพอดี โอเค แล้วสุดท้ายแล้วเนาะ มันไม่มีเส้นด้านหน้าแล้วนะ อย่างที่บอกนะคะ ระวังอย่าเลยมาทับเส้นที่สี่นะ ถ้าทับเส้นที่สี่ปุ๊บผิดทันที ดึงให้มันเป็นรูยกขึ้นหน่อยก็ได้นะ หรือจะสอดเลยก็ได้ โอเค อันนี้สอดไปนะคะ สอดเส้นที่หนึ่งแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วนะคะ สอดรูเดิมนะ แต่ไปทะลุเส้นที่สองนะคะ แล้วก็สอดรูเดิมเหมือนกันนะ เส้นที่สาม ไปทะลุเส้นที่สามนะคะ มันก็จะได้ รูละเส้น เหมือนกันนะ ถ้าเราเช็คดูนะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับนะคะ อันนี้คือ ลายส้มนะ อันนี้ลายพื้นฐานเลย ดึงให้กระชับเนาะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆทำถึงนี้ได้ เพื่อนๆทำลายส้มได้แหละ ถ้าใครจะทำขายเป็นอาชีพก็ทำได้เลยนะคะ อันนี้ไก่จะบีบด้านข้างหน่อย เพราะถ้าดึงตึงมากนะ มันจะเป็นเหลี่ยม ไก่ก็จะมาบีบบีบให้มันคลายตัวออกนิดนึง ไก่ดึงแน่นไปนะ ให้พลิกกลับนะคะ จะเริ่มทำดอกมะลินะ จากส้มนะคะ จะเป็นดอกมะลิแล้ว อ่า หยิบมาหนึ่งเส้นนะคะ ดูรอย ดูลายมันนะคะ ปึ๊บ พาดผ่านมาปึ๊บ ไก่จะสอดตรงนั้นนะคะ สอดสองเส้น ลอดสองเส้นนะคะ แต่จะพลิกริบบิ้นก่อนนะ จับตั้งตรง แล้วก็พลิกปึ๊บ หมุน ไก่หมุนตามเข็มนาฬิกาเนาะ หนึ่งรอบนะคะ ปึ๊บนะ ผ่านสองเส้นนะ อย่างที่บอกไว้ เส้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ มันเป็นเส้นถัดไปนะคะ เอาด้านขวานะ หมุนหนึ่งครั้ง ตามเข็มนาฬิกานะ แล้วก็ลอดผ่านสองเส้นเหมือนกัน จะไม่สอดเส้นเดียวกันนะ จะสอดช่องถัดไป ปึ๊บ อันนี้หมุนแล้วก็สอดเลยนะคะ สอดช่องถัดไปนะคะ ลอดผ่านสองเส้นเหมือนกันทำจนครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ อ่า อันนี้คือได้ครบแปดเส้นแล้วเนาะ ไก่ก็จะทำการดึงนะคะ ดึงให้มันกระชับเข้ามา ไม่ต้องดึงแน่นมากนะ พอตึงมือก็พอ เพราะถ้าดึงแน่นมากนะคะ ดอกมันจะพับ ริบบิ้นจะพับ ดอกจะไม่สวยนะ อันนี้คือได้แล้ว อ่า ถ้าดึง ถ้าแน่นไปนะ ก็จะดึงออก นี่คือได้ดอกมะลิแล้วนะ พลิกกลับด้านนะคะ เสร็จแล้วก็มาเก็บปลาย เก็บยังไง เก็บตามรอยเดิมเลย มันจะพาดผ่านสามเส้นนะคะ เก็บตามรอยเดิมเลย ตามลายริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างนะคะเส้นสุดท้ายนะ สอดยากจัง โอเค อันนี้จะมีแบบบางเส้นมันจะสั้น มันจะยาวสลับกันนะคะ เพราะพับเท่ากันตอนแรกนะ เสร็จแล้วมาตัดออก ตัดไอ้ที่มันโผล่มานะ ถ้ามันไม่ได้โผล่มา เส้นไหนไม่ได้โผล่มา ไก่ก็ไม่ได้ตัดนะ ไก่จะปล่อยปล่อยผ่านเลย ตัดออกนะคะ แล้วก็จะได้เป็นมะลิแสนสวยของเราแล้ว อ่ะ อันนี้มันสั้นๆ เล็มตัดออกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลายดอกมะลิน่ารักของเราแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเอาไปติดใบนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ดอกมะลิแสนสวยน่ารักแล้วล่ะค่ะ